ลองมารีลองมารีรีแล้วเราจะรวย รีแล้วดี รีแล้วรวย เรามาช่วยกันรีไซเคิลมารีไซเคิลกันสักหน่อย แค่แยกขยะให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ชินเพราะทำบ่อย ของเก่าก็เอามาแลก point
มาเปลี่ยนขยะเป็น money พกแก้วหลอดถุงก็ save ดี มาเปลี่ยนนิสัยเป็นเศรษฐีแลก point เป็นเงินเลย happy
อยากเก่งก็ต้องเรียน อยากรวยก็ต้องเพียรรักโลกก็ต้องเปลี่ยน พวกเรามาช่วยกันรีรีไซเคิลรีไซเคิลรีแล้วเราจะรวย รีแล้วดี รีแล้วรวย เรามาช่วยกันรีไซเคิลรีไซเคิลรีไซเคิลรีแล้วเราจะรวย รีแล้วดี รีแล้วรวย เรามาช่วยกันรีไซเคิลมาเปลี่ยนชุมชนให้น่าอยู่ เที่ยว go local ให้น่าดู ช่วยปลูกต้นไม้ให้โลกคูใช้รถ อี วี ให้โลกรู้
Reset ใจเริ่มที่ mindset Recheck ทุกวันจะช่วย save ปิดน้ำปิดไฟ you're so great Gen Z Alpha เรา new wave
อยากเก่งก็ต้องเรียน อยากรวยก็ต้องเพียรรักโลกก็ต้องเปลี่ยน พวกเรามาช่วยกันรีรีไซเคิลรีไซเคิลรีแล้วเราจะรวย รีแล้วดี รีแล้วรวย เรามาช่วยกันรีไซเคิลรีไซเคิลรีไซเคิลรีแล้วเราจะรวย รีแล้วดี รีแล้วรวย เรามาช่วยกันรีไซเคิล
แยกขยะก่อนรีไซเคิล มาแยกขยะก่อนรีไซเคิล
รีไซเคิลรีไซเคิลรีแล้วเราจะรวย รีแล้วดี รีแล้วรวย เรามาช่วยกันรีไซเคิลรีไซเคิลรีไซเคิลรีแล้วเราจะรวย รีแล้วดี รีแล้วรวย โลกจะสวยด้วยรีไซเคิล
ที่บ้านหนูทำทุกวันเลยค่ะ หนูจะดื่มน้ำก็จะเอาไปทิ้งขยะรีไซเคิล
การรีไซเคิลเนี่ยมันก็ดีเอากลับมาใช้ซ้ำให้มันคุ้มๆหน่อย
ผมคิดว่าเอาพวกพลาสติกมาทำอะไรให้มีประโยชน์นะครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นลมผวนก็จะล้างก่อนทิ้ง
ที่บ้านผมจะเก็บพลาสติกที่ใช้แล้วไว้ขายครับ
พ่อผมก็จะกินกระป๋องพวกนั้นมันขายได้เยอะมากคือผมก็เลยเก็บไว้เยอะ
โลกจะสะอาดขึ้นครับ
จะทำให้โลกไม่ร้อนนะครับ
สัตว์ทะเลกลับมาสมบูรณ์ขึ้น หนูก็ขอให้พี่ๆทุกคนมาช่วยกันรีไซเคิลนะคะ ขอบคุณค่ะ